หนูอ่ะกับแฟนอ่ะคือบอกกันว่าถ้าแก่ตัวลูกโตปุ๊บอ่ะเราสองคนจะเริ่มออกเดินทางเที่ยวกันอีกรอบ
นี่โอ้นี่นักท่องเที่ยวตัวจริงเออแล้วแล้วมาทำร้านนี้มีเวลาท่องเที่ยวเหรอคะ
ใช่ พอมาเปิดร้านปุ๊บไม่มีเลยค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักระยะแล้วค่อยทำตามความฝันเนาะ
เดี๋ยวต้องรอ ได้ค่ะ
อ่าโอเคโอเคขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะหนูย้ายมาจากกรุงเทพนี่แหละค่ะเพิ่งมาเปิด
ค่ะ อ๋อ อ๋อโอเค
เพิ่งมาเปิดได้แปดเก้าเดือนนะคะเพิ่งย้ายกันมาที่นี่เลย
อ๋อ อ๋อสวัสดีค่ะเออนี่น่ารัก
แข็งแรง
เฮ้
อ๋อ
มากเลย
นี่เจ้าของเจ้าของนะน่ารักครับมาอุดหนุนกันได้นะครับร้าน T-COF นะครับเออขอสอบถามนิดนึงทำไมตลาดไอ้ตรงนี้มันปิดไปอะคะ
ตรง
อ๋อ
เออ
เออศูนย์ปลายักษ์อะค่ะ
อ่านี่ สุบายักษ์หรือเปล่าครับ
เอออ่า
อ๋อช่วงโควิดนะครับมันพัง
โอ้
ทีนี้เขาก็เลยยังไม่ได้สร้างใหม่แต่อนาคตอะผมมองว่าไม่น่าจะเกินปีสองปีเนี้ยอันนี้เขาได้งบมาแล้วแล้วกำลังจะทำใหม่ขึ้นมาครับ
อืม อ๋อ อ๋อกำลังจะทำใหม่อ๋อ
ใช่ครับกำลังจะทำใหม่ขึ้นมา
โอเค เดี๋ยวคราวหน้าพายุใช่ไหมบอกว่าแล้วมันต้องพังด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เพราะ
พายุ
ปลายปีที่แล้วโดน
ว่า อ่าโครงสร้างเดิมเขาทำเป็นไม้ไม้ทั้ง
เออ อืมอืมอืม
ทั้งหลังเลยครับทั้งใหญ่ๆเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันไม้มันก็ผุพังไปตามเวลาทีนี้พอเป็นโควิดมันไม่ค่อยมีมันไม่มีคนมาเที่ยว
อ๋อ ค่ะ
มันก็ขาดการบูรณะไปเพราะเขาปิดยาวไปเลยอืมทีนี้เดี๋ยวเขาจะทำแล้วครับ
อ๋อ อืม อ๋อสาเหตุตะกี้แหละครับรู้แล้วอันนี้นะคะ
ครับผม
เออ
ค่ะ
เออ
อืมใช่ครับ
โอเคค่ะอันนี้เปิดนานยังคะ
นี่เปิดตั้งแต่เดือนประมาณเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วครับอืม
อ๋อ โอเคเออยังใหม่เอี่ยมเลยเพราะคุณแม่เห็นหมาโบแดงแดงโบแดงแดง
อ๋อ
เออขากลับก็อ่าได้แวะเลย
ครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆ renovate ไปเรื่อยๆครับอ่าค่อยๆทำไปครับผม
อ๋อค่ะโอเคค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ